ครับ ผลิตภัณฑ์ที่ผมอยากจะแนะนำซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ เราได้รับการถ่ายทอดมาจาก บิดานะครับแต่บิดาของผมเนี่ยท่านได้สิ้นชีวิตถึงแก่กรรมไปแล้วตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ท่านมีตำรับตำราสมุนไพรดีๆนะครับ มา สืบทอดกันมาหลายร้อยปีนะครับตั้งแต่ ปู่คล้ายนะ พ่อจ๋ายพี่สายบัวนะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้ตกทอดมาจนถึงผมปัจจุบันนี้นะครับ จึงเล็งเห็นว่า ผู้หญิงเราเนี่ยนะครับมีปัญหาเรื่องสุขภาพมากมายนะฮะนอกจากเจ็บป่วยเหมือนท่านสุภาพบุรุษแล้วนะครับก็ยังมี ปัญหาเกี่ยวกับอวัยวะภายในนะครับเช่นปวดมดลูกนะครับมดตะกิดมดตะฆาตขุ่นข้นเหม็นคาวตกขาวนะครับ ช่องคลอดมีกลิ่นคัน ครับอีกมากมายนะครับ เราจึงได้ตระหนักและก็ผลิตสมุนไพรซึ่งถ่ายทอดมาจาก พ่อหมอจ๋ายนะครับเมื่อสมัยก่อนเราก็ ทำการต้มนะครับใส่หม้อดินต้มนะครับกว่าจะทานได้ก็ลำบากต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงถึงจะต้มแล้วก็ทานก็ยากนะครับเราจึง พัฒนาขึ้นมาเป็นแคปซูลครับตามที่ท่านเห็นคือโคมาซาครับเราเรียกว่าโคมาซาตามหมอจ๋ายครับ หลายคนครับที่ทานแล้วเห็นผลนะ ผมก็อยากจะ สอบถามนะครับผู้ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะฮะก็ มีอายุ มากแล้วแต่ว่าทานตัวนี้ไปแล้วเขาเห็นผลอย่างไรนะครับก็อยากจะแนะนำท่านผู้มีเกียรตินะครับสวัสดีครับคุณชื่อครับ
สวัสดีค่ะ
ฮะ ขอให้คุณแนะนำชื่อหน่อยนะครับว่าชื่ออะไรครับ
อ๋อ ดิฉันชื่อพรสวรรค์นพสุวรรณค่ะ อาชีพก็เป็นแม่บ้านนะคะ แล้วก็มีงานประจำอดิเรกเล็กๆน้อยๆอยู่กับบ้านค่ะ